อมพะนำไก่รักษาได้แต่ต้องเรียกรักษานะครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะเอาเคสที่เจอเลย นะครับ ตัวนี้เป็นอมพะนำครับรอบสองแล้วรักษาหายไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังเป็นอีกนะฮะคืออาจจะรักษาแบบไม่หายขาดอาจจะมีเชื้ออยู่ทีนี้หนักเลยครับหนักกว่ารอบเดิมคือรอบเดิมเป็นเฉพาะมุมปากนะแต่ตอนนี้มัน บวมอักเสบมาจนถึงนี่เลยนะ หน้าบวมเลยนะฮะบวม บวมมากเลยนะครับแต่ก็ต้องลองรักษาดูนะครับเอาละสิ่งที่เราใช้ในการรักษาอมพะนำนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นหน้าปกเลยหนึ่งคือนี่ครับ ยาม่วงฮะ สองคือ คัตเตอร์บัตครับ สามครับ อายิโนโมโตะครับผงชูรส นะครับผงชูรส สี่นะครับถ้ามันเป็น ถ้าให้จะให้ดีผมจะใช้ตัวที่สี่ด้วยก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมเอา ยาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้ปวดนะครับ เอาบดแล้วก็ผสมน้ำนะครับ ให้ไก่กินเนาะเพราะว่างั้นนะฮะตัวนี้ เมื่อกี้ผมเผลอบีบแรงไปหน่อยนะครับ นะ ก่อนหน้าที่จะรักษาเนี่ยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รักษาไปละนะอ่าทีนี้วิธีการเราทำอย่างนี้ฮะหนึ่งคือเราก็จะแคะ แค่ตรงเนี้ยนะครับตรงตรงแผลเขาเนี่ยให้มันเป็นเลือดนิดหนึ่งนะฮะ ใช้คัตเตอร์บัตก็ได้นะครับ แคะเข้าไป นะครับยัดยัดตรงนี้พอดีว่าอืมตัวนี้มัน อักเสบเยอะนะครับอักเสบเยอะมากไม่รู้ว่า โอกาสที่จะหายเนี่ยก็จะลดลงนะครับเพราะว่ามัน ตัวนี้มันมันมันบวมมากเห็นไหมฮะ จนโดนแทบไม่ได้เลยตัวเนี้ยโดนแทบไม่ได้เลย มันบวมนะ คือเราก็ไม่เห็นนะเนาะ พอดีว่า มันอยู่ในสุ่มนะครับโอเคโอเคนะครับแล้วนะครับพอเราเราแค่ให้มันเป็นเลือดแบบนี้เสร็จนะฮะ มันบวมมากครับตัวเนี้ยอืม ผมก็จะใช้ตัว นี่ฮะ ยาม่วงเนาะยาม่วงของเรานะครับ โอเคนะฮะ ใส่เข้าไปครับ ให้มันซึมลงในแผลเลยครับ ให้มันซึมลงในแผลเลยนะ แล้วครับ มันเป็นเยอะครับ ไม่เห็นนะครับ ตอนแรกนึกว่าหายแล้วนะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค นะครับแบบนี้นะฮะผมเอายาม่วงใส่เข้าไปยัดเข้าไปนะครับในแผล ที่เป็นอมพะนำนะครับ ให้ให้ยาม่วงมันเข้าไปนะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยตรงที่ว่า มันเป็นเยอะแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็จะเอาผงชูรสนะฮะใส่เข้าไปที่ตรงแผลเลยครับ โรยเข้าไปเลยฮะ โรยเข้าไปตรงแผลครับ แต่เนี้ยผมไม่รับปากนะเพราะว่ามันเป็นเยอะเกินนะครับมันจะแบบเพราะมันผมไม่เคยเจอที่แบบ มันเป็นแล้วแบบ นะฮะ จริงๆถ้ามันเป็นไปเยอะเนี่ยนะครับเราเอา แกะให้เป็นแผลเป็นแบบ อ่าแกะแผลนิดนึงนะครับมันไม่ต้องบีบออกก็ได้นะครับแล้วก็ เอายาม่วงใส่เนาะ นะครับแล้วก็เอาผงชูรส ยัดนี่ฮะผงชูรสยัดนี่ ยัดเข้าไปนะครับทำเงี้ยครับแค่ทำทุกวันฮะ เนาะทำทุกวันเลยครับ ติดต่อกันสัก สามสี่ วันผมว่าหายนะครับผมรักษาแล้วมันหายตัวนี้เมื่อก่อนก็รักษาแบบนี้ครับแล้วหายไปแล้วนะครับแต่บังเอิญว่าผม <laughs> เชื้อมันไม่หายอะนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มีไก่ไม่เลาะนะครับมีไก่ไปเลาะมันทำให้แบบมันมันไม่หายนะครับแบบนี้ฮะ นะอันนี้เป็นเยอะมากนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือตัวนี้ครับ ยาแก้ปวดกับยาอ่าตัวแก้อักเสบนะครับก็ต้องให้กินเข้าไปผมให้กินยา แก้ปวดกับยาแก้อักเสบไปก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งสลิงครับ สามถึงสี่ สี่ซีซีนะครับ นี่เป็นเยอะนะครับโอกาสหายยังไม่แน่ใจนะฮะฝั่งนี้ดูเทียบดิ นะครับหน้าใสดูฝั่งนี้ฮะตาจนปิดแล้วเนี่ยบวมมากนะก็ถ้าใครที่เป็นอมพนำนะครับรีบรักษานะครับเพราะถ้าปล่อยไว้นานจะเป็นอย่างนี้มันจะรักษายากนะครับโอกาสที่มันจะหายอ่ะ ก็จะลดลงนะครับเนี้ยโอกาสที่จะตายก็มีนะครับเพราะว่า มันเป็นเยอะแล้วมันบวมมันอักเสบเยอะนะครับอันนี้ก็พลาดที่ผมไม่ได้ดู นะครับเนาะผมไม่ได้ดูเลยผมเห็นหน้ามันแปลกๆก็เลยพอดีมันมันอยู่ในเล้านะผมเอาไว้ในเล้าแล้วมันเป็นรุ่นนี้แล้วไงฮะ เนี่ย ไก่จะประมาณ สี่เดือนกว่าละสี่เดือนละนะครับประมาณสี่เดือนแล้วเนี่ยมันก็แบบ ก็ทำให้เราแบบ พลาดนะครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอีกเพราะมันเคยเป็นและรักษาไปแล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็มาฝากสำหรับ ใครที่เจอปัญหาเรื่องอมพะนำรักษาไม่ยากแต่ต้องรีบรักษาแค่นี้นะครับ